ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวของติ่งเกาหลีล็อตใหม่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเป็นไอไลน์นะคะ แอท คิว เอ็กซ์ เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะ ส่วน Facebook นะคะ ชื่อ Beau_ shop นะคะ แล้วก็ ไอ จี Beau_ shop Kpop ค่ะ ฝาก follow ไอ จี ด้วยนะคะ จะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคาประมาณนี้เลยนะคร่าวๆจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ค่าจัดส่งนะคะ ลบสามสิบค่ะ ems หกสิบนะคะรับโอนกสิกรแล้วก็ wallet รับตู้บุญเติมด้วยนะคะ แล้วก็มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ อันนี้เพิ่ม ยี่สิบ บาทเนาะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็น เป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ เป็นตัวกล่องสุ่มของติ่งเนาะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในคลิปนี้ใครจะได้นะ นี่นะคะ นี่เลยนะ คนที่ได้นะคะ ชื่อ Channel ตามนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมแคปชื่อบัญชีช่องมานะคะ แล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มาเนาะ มารับได้ตามไอไลน์ของทางร้านเลยนะคะ ประมาณนี้เลย อย่าลืมมารับของด้วยนะคะ ส่วนในคลิปนี้เราก็แจกเป็นตัวกล่องสุ่มเหมือนกันนะคะ นี่นะจะเป็นกล่องสุ่มของของติ่งนะคะ จะเป็นกล่องสุ่มแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็กติกาง่ายตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ คอมเมนต์นะคะ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลย เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาร่วมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูของกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะอ๋อเริ่มกันที่แบบแรกนะคะ จะเป็นแมสนะคะ นี่นะ แบบนี้นะคะ จะมี ห้าสิบ แผ่นเนาะ ราคาแพ็คละ เก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะมี ยี่สิบ แผ่นนะคะ ราคาแพ็คละ สี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะ นี่นะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ราคา สองร้อย บาทนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นสีดำนะคะ จะมีแถมเป็นเชือกให้นะคะ แล้วก็จะเป็นสายชาร์จเนาะ ตัวนี้นะคะจะมีเป็นสีดำนะคะ มีเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีเป็นสีแดงนะคะ ราคา สองร้อย บาทนะ ตัวนี้เปิดได้ปกติเลย จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี้เป็นตัวอย่างนะคะ
Collier, share your music, share your love.
เป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบต่อมานะคะ นี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะคะ นี่นะ ข้างในจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี้จะเป็นข้างในเนาะ อันนี้เป็นตัวกล้อง แล้วก็จะมีเป็นสายคล้องคล้องแขนนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นสายชาร์จเนาะ ประมาณนี้เลย ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหูฟังนะคะ รุ่น ไอ สิบเอ็ด นะคะ ของ ที ดับเบิลยู เอส นะคะ เป็นหูฟังบลูทูธแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จะมีแถมเป็นเคสนะคะ ก็จะมีลายตามนี้เลยค่ะ นี่นะ มีสามลายแบบนี้เลยเนาะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่หนีบผมนะคะ อันนี้เหลือสีเดียวแล้วนะ จะเหลือเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็จะราคา แปดสิบ บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี้จะเป็นที่หนีบผมเหมือนกันนะคะ นี้สามารถม้วนลอนมาม่าได้เนาะ ตัวนี้ก็จะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นไดร์เป่าผมนะคะ อันนี้เป็นแบบขนาดไซส์พกพาเนาะ นี่นะคะ มีสองระดับตามนี้ ตัวนี้ก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะ แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็นหูฟังนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จะมีเป็นสีดำแดงแล้วก็จะมีเป็นสีขาวทองนะคะ ตัวนี้มีจุให้สองคู่นะคะ แบบนี้เลย ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น power bank นะคะ อันนี้จะเป็น ห้าพัน แอมป์แท้เนาะ ตัวนี้ก็จะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะจะเป็นลายนกฮูกสีชมพูแบบนี้เนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ก็จะเป็น power bank นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ หนึ่งหมื่น แอมป์แท้นะคะ ตัวนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่นะจะเป็นสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็แบบต่อมาค่ะจะเป็น power bank นะคะ เป็นลายนกฮูกแบบนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท จะมีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็นี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ แบบ หนึ่งหมื่น แอมป์แท้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ยาว หนึ่งพันยี่สิบ เซนติเมตรนะ ตัวนี้ อันนี้นะคะจะเป็นที่หนีบผมนะคะ เป็นแบบขนาดไซส์กลางนะ ตัวนี้ก็จะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย เป็นแบบขนาดไซส์กลางนะคะ อันนี้นะคะเป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ราคา สองร้อย สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่หนีบผมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สามารถม้วนลอนได้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะคร่าวๆนะ แล้วก็สามารถหนีบตรงได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ เป็นแบบ two in one เลย แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางเนาะ ก็เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะ อันนี้จะมีเป็นน้ำหอมนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาขวดละ ห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ขนาด สิบมิลลิลิตร เนาะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นกลิ่นเบอร์รี่นะคะ จะมีเป็นกลิ่นแป้งแครเบอร์รี่แบบนี้ แล้วก็จะเป็นกลิ่นเบบี้ไมล์สีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นกลิ่นนะคะ เป็นของ member ในวงเนาะ ตัวนี้กลิ่นจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ กลิ่นจะหอมมากๆเลยนะ นี่นะคะ จะเป็นกลิ่นเฉพาะเลย ตัวนี้ก็จะมีเป็นจินนะคะ มีเป็น วี นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นชูก้า หอมมากเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นยุกยอมค่ะ มียุกยอม มีมาร์กนะคะ แล้วก็จะมีแบมแบมนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นกลิ่นแบล็คพิงค์นะคะ นี่นะหอมมากๆเลยค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ เป็นแบบขนาดใหญ่เนาะ ตัวนี้ก็ราคา สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ราคาขวดละ เก้าสิบ บาท ก็จะมีเป็นจองกุกค่ะ อันนี้จะมีเป็นแบมแบมนะคะ มีเป็นชูก้าค่ะ อันนี้จะเป็นแบล็คพิงค์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบบี้ไมล์สีม่วงนะ อันนี้เป็นกลิ่นพีชนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกลิ่นแป้งแค แป้งแคเบอร์รี่แบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะราคาขวดละ เก้าสิบ บาทค่ะ สามสิบห้ามิลลิลิตร แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระเบิด เป็นตัวระเบิดขี้ไคลนะคะ นี่นะจะเป็นเจลแบบนี้เลย นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นเจลระเบิดขี้ไคลนะคะ นี่นะจะเป็นพีชแบบนี้เลยนะคะ ราคา หกสิบ บาทเนาะ นี่นะคะ ตัวหลอดจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็น เป็นครีมพอกผิวขาวนะคะ นี่นะจะเป็นมาร์กตัวเปลี่ยนสีผิวเนาะ ตัวนี้ก็มีวิธีการใช้นะคะ นี่นะแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นชีสแบบนี้เนาะ แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นสบู่นะคะ นี่นะ อันนี้ขนาด ห้าสิบ กรัมนะคะ จะเป็นสบู่สครับกาแฟตัวนี้ราคา สามสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็น เซรั่มหน้าขาวนะคะ เป็นของดรเอกจี้นะคะ ตัวนี้ก็จะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แบบต่อมานี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นเมโซหน้าใสนะคะ นี่นะคะ ราคา แปดสิบ บาท จะเป็นเมโซหน้าใสเนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นอะโลเวล่านะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นแบบกระปุกนะคะ อันนี้ราคากระปุกละ หกสิบ บาทเหมือนกันค่ะ นี่นะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสบู่ยิงไว้นะคะ นี่นะ ตัวนี้จะมีสองสูตรค่ะ เป็นแบบเฉพาะผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเนาะ ตัวนี้ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ มีสองสูตรค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นสบู่น้ำนมลูกพีชนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ จะหอมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นมาร์กหน้านะคะ ตัวนี้จะมีห้าสูตรตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคาซองละยี่สิบบาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกลิปนะคะ อันนี้ลิปราคา สามสิบห้า บาทนะคะ เป็นแบบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ นี่นะ ตัวแถมนะคะจะ เลือกให้เนาะ ประมาณนี้เลย จะเป็นแบบราคาเดียวกันนะ นี่นะคะ ก็แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นลายนี้เลย ตัวนี้มีสี่ มีสี่เบอร์ค่ะ จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์สี่ นะคะ อันนี้ลิปเป็นลิปพีชนะคะ ตัวนี้มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สี่ ค่ะ สามสิบห้า บาทนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นลิปพีชเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์หก นะคะ ตัวนี้ราคา สามสิบห้า บาท หนึ่งแถมหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลิปมันนะคะ ราคา สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ มีสองสีนะตัวนี้ นี่นะคะ ได้ออกมาเป็นโทนชมพูอ่อนนะคะ สวยมากเลยนะ ดูธรรมชาติด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็น อายไลเนอร์นะคะ ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็แบบต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น มาสคาร่า มาสคาร่าใส นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบใสเนาะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นมาสคาร่าแบบนี้เนาะ ก็ตัวนี้นะคะ ราคา สามสิบห้า บาทค่ะ มีสองสีแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เป็นตัวแพ็กเกจสองสีแบบนี้เลย แล้วก็นี้นะคะ จะเป็น บี บี นะคะ นี่นะ จะเป็นแป้งพับเนาะ เป็นของ Kiss Beauty นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะราคา เก้าสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้เลย แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกำไลนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบหัวพลาสติก ตัวนี้ก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นหัวพลาสติกค่ะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นหัวเหล็กนะคะ มีสามสีแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นหัวเหล็กนะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทเนาะ แล้วก็จะมีเป็นแว่นนะคะ แว่นก็จะมีเป็นกรอบดำแล้วก็กรอบเงินนะคะ ตัวนี้ หกสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็น กรอบสีนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้ด้วย อันนี้ หกสิบ อันนี้จะเป็นกรอบแบบลายหยดน้ำนะคะ นี่นะ ตัวนี้มีสองสีราคา หกสิบ บาทเหมือนกัน สินค้านะคะ พวกลิปพวกครีมพวกนี้นะคะ สามารถแบบ สั่งเป็นแบบเก็บปลายทางได้นะคะ นี่นะ จะเป็นพวกนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแก้วเยตินะคะ ใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายแรปมอนนะคะ นี่นะ จะเป็นแก้วเยติแบบนี้เลย จะมีเป็นลายจองกุ๊ก อันนี้เป็นลายจินนะคะ มีเป็นลาย วี แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นลายรวมนะคะ นี่นะ มีเป็นชูก้านะคะ มีเป็นเจโฮฟนะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นจิมินค่ะ ตามนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นแก้วเยติแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์การเรียนนะคะ นี่นะจะเป็นพวกปากกาดินสอเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลาย บี ที เอส Character แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะมีสองชั้นประมาณนี้เลยนะคะ ข้างในนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายคร่าวๆนะคะ ข้างหน้านะคะ จะมีเป็นลายตามนี้เลย ลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้นะ ลายที่สองนะคะ ลายที่สามนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นลายที่สี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ราคาใบละ สี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปากกาลบได้นะคะ ราคากล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะจะมีตามนี้เลย ข้างในกล่องอันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง แท่งนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้ก็จะตกแท่งละ สิบ บาทนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย จะมีเป็นลายนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ เป็นปากกาลบได้นะคะ น่ารักมากเลยนะ จะเป็นลาย character แบบนี้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็น liquid tape นะคะ ตัวนี้จะมีเป็นลายการ์ตูนนะคะ จะมีเป็นสีฟ้า มีเป็นสีเหลือง แล้วก็สีชมพูแบบนี้นะ ตัวนี้ราคา สามสิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะเป็น liquid tape เหมือนกันนะคะ จะมีสี่อันเนาะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ จะมีลายตามนี้เลย นี่นะคะ มีลายตามนี้เนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็น ที่คั่นหนังสือนะคะ นี่นะ จะเป็นลายนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลย ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะ พวกที่ขายตัวนี้ราคา สามสิบห้า บาทนะ แล้วก็นี้ค่ะจะเป็นกรรไกรนะคะ มีสามสีสามลายตามนี้เลย จะมีเป็นลายจองกุ๊ก และปอน แล้วก็เป็นจิมินค่ะ อันนี้ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็น โพสต์อิทนะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นลายนี้นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย จะเป็น Post-it ข้างในก็ ลายคร่าวประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้นะคะ จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ ลายนี้แล้วก็ลายนี้นะคะ ตัวนี้ก็ สี่สิบห้า บาทเหมือนกัน ตัวนี้นะคะเป็นเซตนะคะ จะมีเป็นจิมิน มีเป็น มีเป็นลายจิมินนะคะ จะมีเป็นลายนี้เนาะ แล้วก็มีเป็นลายจองกุ๊กนี่นะคะ เป็นลายจิน ตัวนี้ก็สีประมาณนี้เลยค่ะ มีเป็นเหลืองเขียวมิ้นท์แล้วก็ชมพูนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ เป็นเซตเนาะ จะมีเป็น liquid มีเป็นแม็ก แล้วก็ลูกแม็กนะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น Post-it นะคะ เป็นแบบตั้งโต๊ะได้นะ ตัวนี้ นี่นะคะ จะมีลายตามนี้เลยราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ สามารถตั้งโต๊ะได้เนาะ มีเป็นลายแรกค่ะ ลายนี้นะ แล้วก็ลายนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย แบบต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ นี่นะ ตัวนี้จะมีหัวสองด้านนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย ราคากล่องละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ จะเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็สีตามนี้เลยนะ สีสวยมากเลยค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นปากกานะคะ นี่นะ จะเป็นปากกาหลากสีแบบนี้เลยนะคะ ข้างในก็จะมีสีตามนี้เลย ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จะเป็นปากกาลาย character เนาะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งมีสี่แผ่นเนาะ ราคาแพ็คละ ราคาแพ็คละ ยี่สิบ บาทค่ะ จะมีเป็นแบ็คพิงค์ลายนี้ เป็นลายนี้นะคะ ลายนี้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาท อ่า ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นลาย character เนาะ ตัวนี้ราคา ยี่สิบ บาทเหมือนกันก็จะมีลายตามนี้เลยค่ะ นี่นะ จะเป็นแบบนูนขึ้นมาแบบนี้เนาะ เป็นสติกเกอร์แบบนูนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ มีเป็นจิน แล้วก็มีเป็นแรปมอนนะคะ ประมาณนี้เลย ยี่สิบ บาท แล้วก็แบบนี้ค่ะ จะเป็นสติกเกอร์วอลเปเปอร์นะคะ ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะมีแบ็คพิงค์คร่าวๆจะประมาณนี้เลย มีเป็นก๊อต แล้วก็อันนี้จะเป็น บี ที เอส ค่ะ อันนี้เป็นไบวินนะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้เป็น บี ที เอส Character นะคะ ประมาณนี้เลย ราคา ยี่สิบ บาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็น ไม้บรรทัดนะคะ ราคา ยี่สิบ บาทเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีเป็น Blackpink ก็อตเซเว่น แล้วก็ บี ที เอส นะคะ ตามนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น photobook นะคะ เป็น photobook แบบไซส์มินิแบบนี้เลย น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ภาพข้างในนี่คือสวยมากเลย อันนี้ราคาเล่มละ ห้าสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งมี สามสิบหก แผ่นหรือว่า สามโหลเนาะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ เป็นลายนี้ด้วย อันนี้เป็น บี ที เอส นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ จะเป็นอนิเมะเนาะ ตัวนี้ก็จะราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ ตามนี้เลย แบบต่อมานี้จะเป็น Deco Tape นะคะ ตัวนี้ราคา สามสิบห้า บาท อันนี้ก็จะมีเป็น V นะคะ มีเป็นจองกุ๊ก อันนี้ก็จะเป็น Blackpink นะคะ แล้วก็จะมีเป็น บี ที เอส ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น เอช ดี Poster นะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย ก็อันนี้จะขนาดเท่าคนจริงนะคะ นี่นะ จะกันน้ำได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นลายของ Blackpink ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นของ บี ที เอส นะคะ นี่นะ ราคา เก้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะ เป็นแบบหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ นี่นะ เป็นแบบหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตัวแถมเดี๋ยวทางร้านจะเลือกให้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมี Blackpink มีเป็น ก็อต เซเว่น ค่ะ อันนี้เป็น เอ็กซ์ วัน เป็น Stray Kids นะคะ Blackpink ลายนี้นะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็น บี ที เอส ลายนี้เลย อันนี้จะเป็น เอ็กซ์ วัน นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น บี ที เอส นะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ เป็นแบบมีฮูดเนาะ แล้วก็มีกระเป๋าหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบสกรีนข้างหลังนะคะ แล้วก็สกรีนข้างหน้าเป็นโลโก้นะ ตัวนี้นะคะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะจะเป็นเสื้อกันหนาวแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะของ Blackpink เนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็น fan card นะคะ อันนี้ราคา หกสิบ บาท จะมีเป็น เอ็กโซ มีเป็น แล้วก็จะมีเป็นอนิเมะนะคะ เป็นมัง เป็นแบบมังงะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ไนน์ ไนน์ ก็เซเว่นค่ะ บี ที เอส นะคะ บี ที เอส ลายนี้นะ เป็น ที เอ็กซ์ ที นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ เป็น teaser นะคะ นี่นะ แล้วก็จะเป็นเชอปางเดี่ยวนะคะ อันนี้ราคา หกสิบ บาทค่ะ เป็น fan card นะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็น UNO นะคะ เป็น UNO ของ บี ที เอส นะ เป็นลาย บี ที เอส เลยนะคะ ตัวนี้ราคา หกสิบ บาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสมุดนะคะ นี่นะ ข้างในก็จะมีประมาณนี้เลย จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะตัวนี้ อันนี้ก็ราคาเล่มละ สามสิบห้า บาทค่ะ ข้างหน้าปกจะมีเป็นลายนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้เนาะ สามสิบห้า บาทนะคะ นี่นะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตารางนะคะ เป็นตารางจดบันทึกประจำวันเนาะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ เป็นทุกสัปดาห์แบบนี้เลยนะคะ หนามากๆเลยนะ ข้างในมีเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ราคา หกสิบ บาทนะคะ จะมีเป็นลายแรกค่ะลายนี้เนาะ มีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ หกสิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะ นี่นะ กระเป๋าราคา แปดสิบ บาทนะคะ ตัวนี้สามารถใส่อุปกรณ์การเรียนใส่พวกเครื่องสำอางหรือว่าใส่ของได้เยอะเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแรปมอนนะคะ นี่นะ ใบใหญ่ด้วย มีเป็นแรปมอน มีเป็นจินนะคะ เป็นจิมิน ชูก้านะคะ แล้วก็จองกุ๊ก มีเป็นวีด้วย ใบละ แปดสิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะจะมีเป็นจิมินนะคะ มีเป็นชูก้านะ อันนี้เป็นจองกุ๊กนะคะ มีเป็นแรปมอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นวีนะคะ นิ่มมากๆเลยนะตัวนี้ มีเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ อันนี้นะคะ ราคาตัวละ แปดสิบห้า บาทนะคะ เป็นพวงกุญแจแบบนี้เนาะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ เป็นแบบ สองแถมหนึ่งนะคะ ตัวนี้ราคาตัวละ แปดสิบห้า บาทค่ะ จะมีเป็นแรปมอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชูก้านะคะ มีเป็นจองกุ๊กค่ะ แล้วก็จะมีเป็นจินนะคะ มีเป็นเจโฮป มีเป็นวีนะคะ นี่นะน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นจิมินนะคะ ราคาตัวละ แปดสิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นหมอนนะคะ ใบละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะนิ่มมากๆเลยนะคะ ข้างหลังก็จะมีสายด้วยเนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นลาย เจโฮป ค่ะ เป็น วี นะคะ แล้วก็จะมีเป็นจองกุ๊กนะคะ นี่นะ จะมีเป็นจินนะคะ ประมาณนี้เลยราคาใบละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ อันนี้นะคะเป็นตุ๊กตานะคะ ตัวละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นขนาดประมาณนี้เลย ขนาดใหญ่อยู่นะ ตัวนี้ก็ตัวละ หนึ่งร้อยสี่สิบ จะมีเป็นจิมินนะคะ มีเป็น วี นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นชูก้านะคะ จะนิ่มมากๆเลยนะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นจองกุ๊กนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ราคาตัวละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแท่งไฟ fan-made นะคะ นี่นะตัวกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นแท่งไฟ fan-made นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับตัวแอปของ บี ที เอส ได้นะคะ นี่นะ สามารถเปลี่ยนสีได้เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคา เก้าร้อย บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกล่องนะคะ นี่นะคะ เป็นแท่งไฟ fan-made แบบนี้เลย อันนี้นะคะ เป็นหูฟังนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จะมีกล่องเก็บหูฟังด้วยนะ จะเป็นลาย เคป๊อป แบบนี้เลย ลายแรกนะคะ นี้จะเป็นลาย บี ที เอส นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ มีเป็นวง Teaser นะคะ แล้วก็ Blackpink ลายนี้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จะเป็นหูฟังเนาะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟประดับห้องนะคะ จะมาพร้อมที่หนีบแบบนี้เลยนะคะ สามารถหนีบรูปได้แบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะแถมโดโม่ให้หนึ่งกล่องนะคะ สามารถเลือกวงได้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เลือกได้หมดเลยนะคะ ว่าจะเป็นวงไหนเนาะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ก็จะประมาณแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ เป็นแบบไฟประดับห้องค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นโปสเตอร์นะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ ราคาเซ็ตละ ราคาเซ็ตละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ มีแปดแผ่นลายไม่ซ้ำกันนะคะ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นเนาะ เป็นแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ นี่นะ ตัวแถมเดี๋ยวทางร้านจะเลือกให้นะคะ ประมาณนี้เลย ร้านแรกเลยนะ อันนี้จะเป็นไบวินนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจนนี่นะคะ เอออันนี้ก็จะเป็นโรเซ่นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นจีซูค่ะ อันนี้เป็น ก็อตเซเว่น นะคะ นี่นะ เป็นลายรวม ที เอ็กซ์ ที นะคะ เอ็กโซ นะ เออ เอ็กซ์ วัน ค่ะ แล้วก็จะเป็น Blackpink ลายรวมค่ะ นี่นะคะ ตามนี้เลย ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Blackpink เหมือนกัน อันนี้นะคะ เป็นจองกุ๊กนะคะ เป็นชูก้านะคะ นี่นะ เป็นแบบเดี่ยวนะคะ แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นจีมินเดี่ยวค่ะ เจโฮป อันนี้จะเป็น V นะคะ เป็นลาย character นะคะของ บี ที เอส เนาะ แล้วก็นี้จะเป็นไบวินเหมือนกัน อันนี้ราคาเซ็ตละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีแปดแผ่นและไม่ซ้ำกัน เป็นแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตัวแถมทางร้านเลือกให้นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโลโม่นะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ลายคร่าวๆจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ คร่าวๆทางร้านนะคะ จะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางไลน์นะคะ ไอ จี หรือว่า Facebook ได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย กระดาษคลิปนี้นะคะ ก็ง่ายๆตามเดิมเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลย เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า